สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับปทุมธานีนะครับมารู้จักทางด้านขวามือผมชื่อซ้ายมือผมชื่อ
ฟิวตะบานขาวเคหนึ่งครับ
ตอนมันต่อยมากี่ครั้งแล้ว
อ่าครั้งแรกครับ
ครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
ใช่ครับ อ่า อยากลอง ไอความมั่นใจตัวเองครับว่า
อยากลองวัดใจตัวเองใช่ไหมโอเคมาดูทางด้านขวามือผมชื่อ
ใช่
สวัสดีครับผมขุนโชติรับจากลายระยองครับ
ต่อยมากี่ครั้งแล้ว
ไม่เคยเลยครับครั้งแรก
ไม่เคยเหมือนกันรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นดีครับ
ตื่นเต้นทำให้เต็มที่
ครับผม
อ่ะ ไฟต์คลับไทยแลนด์เปิดพื้นที่ความแฟร์ให้คุณแล้ว หันหน้าหากันครับ อ่า ห้ามทำผิดกติกาหันหลังห้ามห้ามต่อยนะครับนะพยายามเวลาเพื่อนหันหลังอย่าทุบหลังเพื่อนนะโอเค ใส่พันยางใส่พันยาง โอเคพร้อมไป ไปสุดเลยสุดเลย
อ่าความมันเริ่มแล้ว
เนี่ยไม่ได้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 
ขอเสียงตบมือให้กับทั้งคู่หน่อย
พร้อมพร้อม พร้อม สู้ มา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 เร็วมาเร็วมาเร็วสู้
นักชกคู่ที่สิบสามฟันเดอร์รายงานตัวด้วยครับ นักสู้คู่ที่สิบสามฟันเดอร์ครับรายงานตัวครับ เหลือเวลาอีกสองนาที เหลือเวลาอีกสองนาที ขอเสียงตบมือดังๆหน่อย
หายใจลึกหายใจลึกหายใจลึก เฉยเฉยเฉยหายใจลึกหายใจลึกโอเค หายใจได้หายใจได้พักได้ไม่เป็นไร หายใจลึก พักได้ไม่เป็นไรหายใจลึก
ขอเสียงตบมือให้กำลังใจนักสู้หน่อย
สามทีหายใจสามทีลึกๆมา มาครับ ไป
ปล่อยมันมาหน่อยเอามันมาหน่อย เอาแล้วเอาแล้วเครื่องติดแล้ว
แยกได้แยกเอาใหม่แยกเอาใหม่มามา แยกลึกแยกลึกแยกลึก
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้นักสู้ด้วยครับเอาเอา
สามทีสามที เลิกสามที มา มา
ขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว
ไป
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
แลกกันมาแล้วแลกกันแล้ว
แยก หายใจลึกหายใจลึกหายใจลึก หายใจลึก
กรรมการ
ลึก
เช็คอยู่นะครับผมว่าสภาพพร้อมไหม
ลึกลึก
เช็คเสร็จแล้วก็ให้โอกาสนักชกนะครับผมนักสู้นะครับผมได้ต่อยต่อนะครับ
เงยหน้าเงยหน้า เลิกเอนาทีหนึ่งมา
ไปกับของเรากติกาหนึ่งยกสามนาทีไปให้มัน
มา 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 ไป
อ่าสู้ต่อ มา โอ้โห คุณโชติคุณโชติ
แยก แยก มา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 ลูกทิ้งเลยมา
เร็วใส่กันใส่เลย
ไป สามสิบวิ
สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว ใส่กันเลยใส่กันเลยใส่กันเลย สามสิบวิสุดท้ายระวังอย่าหันหลัง
ได้ไปต่อไปต่อไปต่อไปไปไป
นี่มีลูกเล่นมีลูกเล่นดูนี่
สิบวิสุดท้าย
สิบวิแล้ว
สิบวิสุดท้ายแล้วสิบวิสุดท้าย คุณโชติ คุณโชติเอาเลยคุณโชติ
ยกครับยกยก
โอ้ขอเสียงปรบมือนะคู่หน่อย
สุดยอดมากสุดยอดจริงคู่นี้ฝากอะไรถึงกล้องหน่อย ฝากอะไรถึงกล้องหน่อย
เหนื่อยนะครับคุณผู้ชมเหนื่อย
เป็นไงมาครั้งนี้เป็นไงสุดยอดนะ
คุณท่านนะครับเลยดี
เอ้าฝากอะไรถึงกล้องหน่อย
ไม่พูดเยอะครับ
นั่นแหละฝากดูแลกันด้วยครับผม
พูดเยอะครับ โอ้ขอเสียงปรบมือทั้งคู่หน่อยโย่
ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงเพราะเนี่ยคือ Fight Club ในไทยแลนด์ไทยแลนด์ขอโทษนะครับพี่น้องพอดี